4.4 นี้ Shopee แจกหนักช็อปผ่าน Shopee Video รับโค้ดส่วนลดสูงสุด 50% และลุ้นรับทองคำแท่งทุกวัน ร้านค้าและครีเอเตอร์สาย Affiliate ไม่ควรพลาดโอกาสในการเพิ่มยอดขายและสร้างรายได้ ผ่านฟังก์ชันใหม่ Shopee Video เข้าไปที่แอป Shopee ด้านล่างจะมีคำว่าฟังก์ชันวิดีโอเข้ามาหน้านี้แล้วทุกคนก็จะเจอฟรีสำหรับคุณสำหรับร้านค้าและครีเอเตอร์สาย Affiliate เราสามารถติดตะกร้าร้านค้าแบบนี้ เพื่อเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าของเราได้เลย วิธีการติดตะกร้าก็ง่ายมากเข้ามาที่มุมขวาด้านบน ถ่ายวิดีโอรีวิวสินค้า หรือจะอัปโหลดวิดีโอรีวิวสินค้าของเราลงไปก็ได้ เราสามารถตกแต่งวิดีโอผ่านฟังก์ชัน Shopee Video ได้เลย หลังจากนั้นให้เรากดถัดไปเพิ่มแคปชั่นให้น่าดึงดูดใส่แฮชแท็กที่เป็นกระแสและติดเทรนด์ทำให้เพิ่มยอดวิวของวิดีโอของเราได้ครีเอเตอร์สาย Affiliate สามารถกดเพิ่มตะกร้าสินค้าตรงนี้ได้เลย ส่วนทางร้านค้าเราสามารถกดเพิ่มตะกร้าสินค้าตรงนี้ของเราได้เลย ส่วนถัดมาเราสามารถตั้งตะกร้าสินค้าของเราได้ ตะกร้าสินค้าก็จะขึ้นมาตรงหน้าวิดีโอของเราแล้ว หากอยากเพิ่มตะกร้าสินค้าหลาย ๆ ชิ้นเราสามารถกดเข้ามาเพิ่มสินค้าตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็กดโพสต์ตะกร้าสินค้าของเราก็จะโผล่แบบนี้ หากมีลูกค้ามากดสั่งซื้อก็รับออเดอร์กันไปเต็ม ๆ แถมยังมี Shopee Video Mission ให้เราเข้าไปร่วมรับโบนัสกิจกรรมได้ทุกเดือน โบนัสบางเดือนเนี่ยสูงสุดถึง 50,000 บาทเลย ฟังก์ชันใหม่เขากำลังดันฟีดรีบไปใช้งานกัน และที่สำคัญสำหรับนักช็อปทุกๆ วันที่ 4 15 และ 25 ของทุกเดือน Shopee Video ลดโหด แจกโค้ดส่วนลดสูงสุดถึง 50%อย่าลืมไปช็อปกันนะครับ